เอาละครับได้เวลาแล้ว Battlefront สอง ครับตอนนี้เราขาดผู้เล่นอีกสามคนอีกสองคนแล้วครับแมตช์จะเริ่ม อีกหนึ่งคนครับนี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมากในเกมนี้นะครับเนื่องจาก matchmaking มันค่อนข้างพังอย่างมากนะครับผู้เล่นอีกหนึ่งคนใครจะเข้ามากัน เรียบร้อยครับเกมเริ่มแล้วเย้อีกสี่เอออย่ากดออกดิวะ เอาละครับทุกคนแมตช์จะเริ่มในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์เหล่าดอย ไป รอเจอรอเจอได้เวลาค่ายพวกคนไปแล้วครับทุกคนไปแคบไปครับดูการลัวขาอันสุดแสนซับซ้อนของเหล่าดอยพวกนี้ดูการวิ่งของพวกเขามาครับเรารีบไปฆ่าพวกโคลนโสโครกกันดีกว่านะครับ โอ้มันช่างสว่างจ้าเหลือเกินผิดจากจิตใจผมมาพวกโคลน รับกระสุนหน่อยครับพี่ เพี้ยเรียบร้อยสแกน โอเคได้มา <laughs> เลือดเหลือสิบกูเกือบตายดูครับดูเหล่าดอยผู้กล้าหาญก็โอเคแม่งตายหมดเลยโอ้เศร้า นี่เราอ๋อนี่เราก็เหมือนยึดได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคเรามาหลบตรงนี้เอ้ยลูกพี่ ลูกพี่โคนอ่าเรียบร้อยรับกระสุน มาครับต่อไป มันต้องมาทางนี้โอ้โหมาเต็มเลยเย้ไอ้ยใจเย็นโอ้เกือบ เกือบอ้า ตอนนี้เราเล่นเป็น Super Battle Droid ได้แล้วครับเป็น Super Battle Droid ที่ติดจรวดไว้ข้างหลังนะครับสามารถบินได้ Watch out for those red rocket ฮ่าฮ่าไอพวกโคลนซนตีนเคลียร์ไหมโอเคเคลียร์ sector เคลียร์ไหนมาดูโอ้ นอนคอพับกันเต็มเลยสวัสดีครับโอ้ <laughs> เราอ้อมจากทางนี้มา โอเคข้างล่างมีอะไรเอ่ย โอ้ มีคนบาดเจ็บสวัสดีเพื่อนข้างนอกเขายิงกันเละเทะเลยข้างบนมีโคลนเตรียมตัว มาเลยโอ้ระเบิด ใจเอ๋ เพี้ยเรียบร้อยกระเด็นตกไป <laughs> ก็คลิปนี้จะเล่นมุก Star Wars เยอะหน่อยนะครับพิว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  แอล เอ ทียิงมาหลบก่อนเร็วขอไปนะครับไอ้เชี่ยประตูไม่เปิดไอ้ แอล เอ ทียิงมาทุกคนเอา ไอ้ยานน่าเกลียดมานี่คิดว่าอยู่บนฟ้าจะทำอะไรก็ได้นะครับคุณหืมหืมมันวนกลับมาแล้วฆ่ามันฆ่ามัน ลงมาสู้กันที่พื้น คุณคิดว่าคุณอยู่ข้างบนแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ คุณจะมีเลเซอร์เลเซอร์อะไร ลงมาได้แล้วลงมาได้แล้วนี่เรียบร้อยครับเป็นไงนะครับใช้เวลาพักหนึ่งกว่าจะยิงร่วงหล่อเท่จริง ไอ้คุณออกอย่าออกมากลับเข้าไปตายใส่พวกโคลนน่าเกลียดฮ่าฮ่าฮ่ารอเจอรอเจอเอ้ยโคคอมมานโดโคคอมมานโด มาคอมมานโดคอมมานโดอะไรล่ะฮะฮะ คอมมานโดคอมมานโดเรียบร้อยครับได้เวลาเข้าโจมตีข้างในแล้วครับตอนนี้เข้าไปในประตูนั้นไปไปฆ่าไอ้พวกเออเดี๋ยวเฮ้ยอนาคินอย่าอย่าอนาคินอย่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วว้าโอเคเราเกิดแล้วต้องใช้ชีวิตอ่าอนาคินมานี่ The Chosen One ผู้ไม่ชอบทราย มานี่ เอากันจรวดไปฆ่ามันท่านนายพลกรีวัสอ้าวประตูปิดแล้วไปช่วยท่านนายพลเร็วไป โอ้ปั่นอะไรครับท่านนายพลตัดหญ้าเหรอครับแต่พื้นต้องโอ้ยพวกคนในหมดเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยวุกกี้เฮ้ยสกายวอล์กเกอร์กูไปแล้วกูไปก็ได้ไปครับลุมมันเหมือนที่มันทำกับยังลิงฆ่ามันสกายวอล์กเกอร์ได้เวลาแล้วเรียบร้อยผมได้สังหารอนาคินสกายวอล์กเกอร์ดีมากครับสวัสดีครับท่านนายพลไอ้พวกโคลนน่าเกลียดมาไล่อะไรนายพลผม เฮ้ยสวัสดีท่านล้าน Lord of the Sith เป็น half a Sith เพราะเขามีตัวครึ่งเดียวฮะตลกไปเลยเฮ้ยเรายังไม่ได้บินโชว์เลยจัดสักทีสิมาอืมเรียบร้อยมาไม่ตายก็ซ้ำได้โอ้โอ้โดนยิงจากข้างบนข้างบนครับข้างบนครับ เออคุณมายิงอะไรตรงนี้หลบ เกือบโอ้สุดยอดมากครับทั้งดัตมอทั้งนายพลกรีวัส ผมจำได้ว่าใน comic พวกคุณซัดกันนะอ๋อกูตาย ฮ่าฮ่าตายซะโอ้เกือบ โอ้ ทีมเราแพ้ว่ะ โอ้ย สวยงามอลังการการสร้าง ทีนี้ก็ได้เวลาเราเล่นเป็นโคลนบ้างแล้วตอนนี้ผมเป็นโคลนจากกองพันหนึ่งศูนย์สี่นะครับหรือ Wolfpack โคลนที่เซ็กซี่ที่สุดในจักรวาลพร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโยกองทัพโคลนของพวกเราเข้าไปซัดกับพวก droid ของขบวนการแบ่งแยกให้พวกนายเหนื่อยกันไหม ทำไมโดนฝึกหนักมาเหรอ เป็นอะไรหรือเปล่าเอ้ยนายคนนี้เหมือนเขาจะเมาค้างใครก็ได้ไปแบกเขาที โอ้มีโคลนมากมายต้องสังเวยในสมรภูมินี้ รวมถึงกูก็เป็นหนึ่งในนั้นเราตาม officer ของเราไปนะครับน่าจะได้ทางออกที่ดีมาได้เวลาแล้ว Wolfpack ไปแสดงให้พวก droid พวกนี้เห็นว่าพวกเราโหดขนาดไหนในนั้นในนั้นมี droid ตายซะไอ้ droid น่าเกลียดโอ้ยหลังแตก โอ้โห droid แม่งยิงเป็นแลมโบ้เลยสัส มาเต็มตัว droid อยู่ข้างหน้าพอระเบิดไปแล้ววู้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  โอ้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  โอ้โหมันยิงกันดูเดือดมากครับตรงนี้ โอ้โหคนเราตายอืมไปไหนดอยดอยเรียบร้อยเข้าไปหนึ่งอืม โอ้โหเราต้องการกำลังเสริมครับลูกพี่โอ้มี buff ด้วยขอบคุณ มาเลยเรามี buff แล้วเราไม่กลัวหรอกออก โอเคผมว่าเราพักจากการเป็น Wolfpack นะครับเราไปเป็นห้าศูนย์หนึ่งกันดีกว่าได้เวลาแล้วท่านนายพลสกายวอล์กเกอร์ สั่งให้เราไปจัดการพวกมัน ไปลุยกันเถอะโอ้ยโอ้ผมเจ็บคอผมไปลงไม่ได้ผมไม่อยากไปลงครับ โอเคไปดีกว่า <laughs> เล่นเฮียอะไรเนี่ยพวก droid กำลังจะมาแล้วครับมาแล้วยิงมารับไปเรียบร้อยนี่ห้าศูนย์หนึ่งไม่พ่ายห้าศูนย์หนึ่งจะไม่พ่ายโอ้โอ้โดนยิงอย่างทางนั้นมามึงมาโอเคมันไปแล้วเออเดี๋ยว ลูกอะไรอ่ะแนวหน้าต้องการเราครับเรารีบไปช่วยกันดีกว่า โอ้เชี่ยลอร์ดเวเดอร์ใจเย็นใจเย็นกำลังเสริมกำลังเสริม โอเคกำลังเสริมมาแล้วเข้าไปยำกันต่อมาครับลอร์ดเวเดอร์เวเดอร์เหรอครับหืมหืม โอ้เชี่ยแม่งปาดาบใส่โอ้โหลอร์ดเวเดอร์ใจเย็นๆท่านลอร์ด เฮ้ยพวกคุณจะเป็นนายในอนาคตของพวกผมนะเดี๋ยวผมรู้อนาคตได้ไง ท่านลอร์ดท่านลอร์ดหยุดก่อนท่านลอร์ดอ้า โอเคผมมีแผนแล้วมันต้องกันจุดนี้แต่มันมีที่สูงนั่นไง high ground เขาขึ้นไป อ่าเชียไม่ถึงเอาไหมเอาไหมฮึบ โอเคผมได้ที่ซุ่มแล้วทีนี้ผมก็รอพวกดอยมาแล้วก็โจมตีจากข้างบนเป็นไงฉลาด ศาสตร์แห่ง high ground โอบิวันสอนผมไว้มาดอย เพี้ยไอ้แม่งไม่ตาย โอ้เชียไม่โดนโอ้ยเยอะเยอะเยอะกูลงละกูลงละมานี่มานี่ มา ไอ้ดอยทุเรศลบอืมเป็นไงล่ะ pro player ครับ pro player เฮ้ยพวกเรามาแล้วไม่กลัวแล้วเว้ย เชี่ยดอยขาแม่ง โอเค อึดแล้วมึงอะฮะมีเกาะแล้วยังไงกองไม่มีแล้วตอนนี้ตายอ๋อเชียบอสมาใจเย็นครับลูกพี่อ่า โอเคผมว่าเรากลับมาเป็น Wolfpack เหมือนเดิมดีดีแล้วไปเราไปลุยกันต่อครับ Wolfpack ไปเฮ้ยนั่นท่านนายพลสกายวอล์กเกอร์มานำพวกเราไปครับตามท่านนายพลไป โอ้ยยิงกันเละเทะระเบิดไปเลยลูกพี่ โอ้เยอะมากเลยโอ้โอ้เชียร์นั่นอ่ะนั่นซิดหล่อโอ้โหไอเชียโอ้โหระเบิดเยอะมากระเบิดเป็นไมเคิลเบย์เลยไอ้ฮ่า เออเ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 วเดอร์เวเดอร์เวเดอร์กับบอสมาโอ้ เอาละครับเรากลับไปเป็นห้าศูนย์หนึ่งอีกรอบเฮ้ยเชี่ยลุคสกายวอล์กเดี๋ยวผมไม่ควรจะรู้จักลุคสกายวอล์กเกอร์ดิเอิมโอเคใครสักคนนี่เป็นเจไดโอเคเราวิ่งตามไป <laughs> นี่คือจุดสุดท้ายของโคลนแล้วนะครับเผื่อพวกคุณยังไม่รู้ดังนั้นก็คือถ้าเราแพ้จุดนี้แล้วก็ชิบหายนั่นเองครับเออข้างบน Super Battle Droid เรียบร้อย Super Battle Droid ล่วงไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยได้คนหนึ่งอะไรมันจะโปรขนาดนี้ เอ้ยเดี๋ยวนี่มันกระจกยิงไม่ได้ มันกระจกมันยิงไม่เข้าโอ้แม่งเอ้ยพวกชายนี่พวกนี้วาตาชินิเดคิรุโคโตะ ฮะได้หนึ่งคนลบแล้ว เป็นไงล่ะ ว้ายไคโลเลนเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ ไอสัตว์ edgelord โอเคผมว่าได้เป็นคนทั้งทีไม่เล่นหน่วยนี้คงไม่ได้มาโคนคอมมานโด ได้เวลาแล้วครับเพลงคือเขิมมากตอนนี้โคลนคอมมานโดกูรู้ได้ไงเพลงคือเขิมกูยังไม่ตัดต่อโอเครับ grenade launcher ไปพวกหน้าเกลียด เอาไป เอาไป ยิงไม่โดนเลยค่ะยิงไม่โดน อ่าได้หนึ่งโอ้ยใจเย็น ฮิวตัวเองฮิวตัวเองฮิวตัวเองแล้วเอี่ยมกดไม่ทันไอสัตว์เอ้ยนี่โคลนคอมมานโดหรือโคลนกระจอกวะไอ้เหี้ยเรารีบไปป้องกันเร็วรีบกลับไปป้องกัน โอ้โอ้โอ้นั่นพาวพาทีนโอ้โดนช็อต โอ้ยอย่าทำเยอะครับอย่าทำผมเยอะ มาโอ้โอ้โดนช็อตเอ้ย อ่า อ่าเราแพ้ อ่าสาธารณรัฐแพ้ ไอ้พวกดอยอาชญากรรมสงครามข้างใน pod พวกนั้นมันเด็กทารกนะโว้ย